ค่ะพี่เพนสวัสดีเช้าๆวันนี้พี่เพนมาตัดกิ่งมะขามเทศไปชำนะคะ ก็พอดีจะต่อน้ำใส่ให้เขา ตอนนี้เขาก็เริ่มติดเกสรแล้วค่ะ ก็เลยก็ จะต่อน้ำใส่ให้เขา แล้วก็ ดูสวนพี่เพนนะ รอรถไถดูสวน <laughs> เออ รถไถไม่ว่างสักที ก็เลยนี่แหละค่ะ แบบนี้ถ้าจะตัดหญ้าก็ไม่ไหว ต้องต้องให้เขาไถแล้วมาตัดรอบๆโคนนะคะ วันนี้พี่เพนก็เลยนี่แหละมารีบตัดตัวนี้ก่อน กิ่งมะขามเทศนะคะ เนี่ยค่ะ จะตัดไปชำให้หมดเลย ที่ตอนกิ่งไว้เป็นร้อยๆกิ่งเราก็ตัดไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือต้นกิ่งพันธุ์ที่เราได้ตัดแล้วนะ วันนี้ก็ประมาณร้อยกว่ากิ่งอะค่ะ ปีนี้ไม่ได้ทำเยอะค่ะ ก็ทำพอประมาณ เพราะว่า มะขามเทศเริ่มโตแล้วพี่เพนอยากให้คลุมพื้นที่อะค่ะ พอกิ่งเขาออกคลุมพื้นที่ต้นแต่ละต้นชนกันก็ทีนี้ก็สบายเรื่องการดูแลหญ้าแล้ว ตอนนี้ต้องอดทนนิดนึง เพราะว่าอย่างพี่เพนมาตอนอย่างเงี้ยเห็นไหมพี่เพนต้องตัดออก แทนที่จะเขาจะแตกแขนงกิ่งก้านออกไปคลุมพื้นที่ก็ต้องย่นระยะเวลาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เขาก็แตกใหม่ค่ะแป๊บเดียวแต่ต่อไปพี่เพนคงคงจะตอนให้น้อยลง น่าจะเป็นการตอนกิ่งที่บ้านมากกว่าต่อไป เพราะว่าตัวกิ่งที่บ้านเราเรายังไม่เคยแต่งกิ่งเลยค่ะ ต้น ต้นใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ อย่างต้นนี้ก็ดูพี่เพนตัด ไปสองเที่ยวแล้วค่ะ ทั้งตัดไปขายแล้วก็ ตัดส่งออนไลน์ เป็นพันธุ์มะขามเทศสีชมพูนะคะ พี่เพนปลูกเฉพาะพันธุ์มะขามเทศสีชมพู ก็ได้พันธุ์มาจากลพบุรีค่ะ พี่เคยเอามาจากลพบุรีก็ได้มาไม่กี่กิ่ง พี่เพนก็มาต่อขยายพันธุ์เอา อ่า ตัวนี้จะเป็น ถ้าเป็นกิ่งตอนตุ้มอย่างเงี้ยพี่เพนจะส่งกิ่งละห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นกิ่งที่ลงถุงดำก็ เจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่ขนาดไซส์ แต่ถ้าเอาเยอะก็มีอีกราคาหนึ่งค่ะ ใครสนใจยังไงก็ทักพี่เพนมาได้ แล้วทีนี้ อย่างที่พี่เพนเอาไปขายที่ตลาดกรีนมอนะคะ ก็เพนจะขายต้นละหนึ่งร้อยบาท แต่ต้นจะใหญ่แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาแล้วค่ะ มันไม่ใช่แบบนี้ แต่ถ้าแบบนี้พี่เพนก็ขายห้าสิบบาทเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็ได้เลยค่ะ แวะไปหาพี่เพนที่ตลาดกรีนมอได้เลยนะคะ อ่า เกษตรกร ทำแบบผสมผสานค่ะพี่เพนน่ะ ก็ ทำคนเดียวก็ จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ เราไม่ได้เร่งรีบอะไรนี่ก็ถือว่าโอเค แล้วยังตัดไม่หมดค่ะเหลืออีกหลายต้น ก็จะประมาณนี้ก่อนนะคะ เอาไปประมาณนี้ก่อนแต่ละเที่ยว ก็เหมือนที่พี่เพนเคยบอกพี่เพนก็จะอนุบาลต้นผักหวานไว้ พอกิ่งมัน แตกแขนงคลุมพื้นที่นะ ผักหวานเราก็เริ่มโต เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นนางเอกเลยที่เราโชว์เรื่อยๆแล้วก็โชว์ประจำค่ะ <laughs> เพราะต้นอื่นมันก็ยังยังไม่โตขนาดนี้ค่ะ ดูความรกของสวนพี่เพ็ญ เพราะว่าพี่เพ็ญไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไงเดี๋ยวรถไถมาก็โล่งแล้วค่ะจัดการไถก็โล่งก็ เตียนแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เรายังไม่ได้ไถรถไถเขาจะมัวแต่เกี่ยวข้าวขนข้าวอะค่ะ ก็เลยต้องรอนิดนึงทำใจ ก็เดี๋ยวให้ดูว่ามันเริ่ม จะติดดอกแล้วค่ะ บางที่เขาติดฝักแล้วค่ะพี่เพ็ญเพิ่งจะติดดอกเดี๋ยวให้ดู ชื่อนี่เห็นไหมคะมะขามเทศเริ่มติดดอกแล้ว เนี่ยค่ะ ก็ถ้าถ้าพี่เพ็ญไม่ตัดมันก็คลุมไปเยอะแล้วค่ะแต่พี่เพ็ญตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะเอากิ่งพันธุ์ไป ชำขายอะค่ะเราทำหลายๆอย่างเราจะได้แบบ ไม่ได้ ตายตัวเฉพาะจะขายฝักอย่างเดียวเนาะเราขายต้นพันธุ์ด้วย ก็คลิปนี้เพ็ญก็ แค่นี้ค่ะสวัสดีจ้า